กูให้
ครับถ่ายรูปครับ
ไผ่มุไผ่ว่ากูจำบ่ได้ว่ามัน
และอีกหนึ่งรายการครับ เป็นช่วงกระโดดไกลหญิงครับรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่สีน้ำเงินรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่สีแดงชนะเลิศได้แก่สีแสด
โอ้ ถ้าสีเขียวลูกเต้นเลยเด้อสวยสีได้
มาแล้วครับสีแสดนี่ปีนี้กระจายนะครับไม่มีเอาทองกับสีแดงเชิญครับเชิญนักกีฬาลูกพงไปก่อนเลยลูกนักกีฬาจะรู้นะครับไล่จากน้ำเงินแดงแสดนะครับแดงจะอยู่ตรงแสดจะอยู่ตรงกลาง
เออ เออ กีฬาบนเน้นเต้นอย่างเดียวสู้นี่
แสดจะอยู่กลาง นักกีฬาตัวเองครับ
เออ
ครับ
เออ
ที่ไม่ใส่รองเท้าเพราะว่า ใช่ครับพวกรายการหลายรายการเลย
เออ
มวนอย่างเดียว
เออเออ
กระโดดไกลเองเรามีบ่อกระโดดไกลนะครับมีบ่อกระโดดไกลอยู่ตรงนี้ครับใครสามารถซ้อมได้ครับทรายก็อยู่
มัน อยู่ในห้องน้ำก็มีแต่สีเขียว เออ
เอาน้ำแดง
มีทรายเราใส่ทรายแล้วก็กระโดดปีหน้าก็ได้เหรียญทองแล้วแหละเพราะว่าท่านรอง
แดงกินแน่ เบิดแล้ว
เออ
เฮ้ย เบิดแล้วบ่แดงเบิดแล้วบ่
ครับและถ้วยรางวัลกีฬาสาธิตปีนี้กระโดดไกลได้แก่ประเภทหญิงได้แก่สีแสด
โอ้โห
โอ้ย
เขาได้ช่วยบ่
สีแสดเขาหน่อย เขาเสียกันหน่อย เพราะนั้นเอ๊ะตัวสีแสด มันขึ้น
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรอง
ขึ้นซ้ายเตะ
เฮ้ยคันสีเขียวได้ไปเพื่อนเขาไว้นี่นะจะพากลับแผนกเด้อ
จันยาบัวบานนะครับมอบ เหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาวิ่ง100 เมตรชายและหญิงครับ
เดี๋ยวจะจ้างรถแห่เข้าแผนก เออ นี่มา เออ
มาลุ้นกัน
เออ
ใครคือลมกดของเทคนิคครับลมกดของเทคนิคของเรา
นี่ว่ารถ กันเขาได้ถ้วยเดี๋ยวไว้นี่กันเนี่ยมือเดี๋ยวจ้างรถแห่เข้าแผนก
ประเภทชายครับ รองชนะเลิศอันดับ 3ได้แก่สีเขียว รองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่สีน้ำเงินและชนะเลิศได้แก่สีม่วง ธงมาแล้วครับธงมาแล้วครับ
เออ
เดินครับสีม่วงมาแล้วครับ
เบิดแล้วบ่
เดินเลยครับ
ไปอีกหลายอีกหลาย
กอกเขียวบ่
โอ้
เวลาสถิตินะครับ 12.50 ครับ ของทีมชาติเลยนะครับ
กับทีมชาติเนาะ
แต่ไม่มีไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่รับประกันพูดง่ายๆเราต้องความเร็วครับเขาลงช่วยครับลงช่วยวิ่งได้เร็ว
สีเขียวสู้สู้
ยังเขาเรียกว่าไม่
อันนี้คุณครูมาใหม่นะครับนี่เพิ่งเดินมาแล้วนั่งลงนะครับอันนี้
สถิตินะครับ ไม่รับรองสถิติครับเรียกว่าไม่รับรองสถิติ
เพิ่งเดินมาแล้วนั่ง
เพิ่งเดินมาแล้วลงนะครับ
12.50 นี่ถือว่าเร็วนะครับ
มาใหม่ไง
ต้องรีวิวเบิ่งหมด
เอออันนี้นั่งนานแล้วครับ
ครับในรางวัลปีนี้100 เมตรชายได้แก่สีม่วง
เออ บอกว่า
นี่ครับ100 เมตรชายสีม่วง ผู้หญิงใครจะตามจีบคนนี้ต้องวิ่งให้ทันเขานะครับ
ปวดเหนียว
จะจับคนนี้ต้องวิ่งทันครับและประเภทหญิงครับ
เดี๋ยวผมจะไปรับสวย
รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่สีม่วงนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่สีน้ำเงินและชนะเลิศได้แก่สี
มาแน่
เดี๋ยว
แส
ก่อนนะครับเดี๋ย
ด
จานน้ำหนึ่ง
เชิญครับเชิญนักกีฬาหญิงครับ100 เมตรนะครับ
วมาชักเกยอชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวเปิดใหม่นะครับ
กีฬาหญิงมีนะครับสีแสด